มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนังสือด่วนที่สุดประกาศ หนึ่ง พฤศจิกายนเปิดเทอมเต็มรูปแบบค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานว่านายพลชัย ชุมปัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ได้มีหนังสือด่วนที่สุดเกี่ยวกับการเปิดเทอม เรื่องการปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ถึงผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะคะ ด่วนที่สุดที่สทจุดสี่สองเจ็ด สี่สองสเก้าแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ห้าหนึ่งหนึ่ง หมู่ที่เจ็ด ถนนชาญศิลป์ ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ สามแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ เรื่องการปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ เรียนผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่งในสังกัด อ้างถึง หนึ่ง หนังสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ด่วนที่สุดที่สห้า ศูนย์สี่สองเจ็ดสี่ ทับ สองสี่หนึ่งสอง ลงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ สอง หนังสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ด่วนที่สุดที่สห้า ขีดสี่สองเจ็ดสี่ ทับ สองห้าห้าสอง ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสี่ สิ่งที่ส่งมาด้วยหนังสือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬ ที่สทหนึ่งสองหนึ่งสองห้า ทับวเก้าสี่ศูนย์ ลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสี่ เนื่องด้วยสถานการณ์รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับประเทศและก็ระดับจังหวัดบึงกาฬ อีกทั้งจังหวัดบึงกาฬได้กำหนดให้แต่ละอำเภอใช้สถานที่โรงพยาบาลสนามตามลำดับก็คือโรงแรมหรือว่ารีสอร์ท สถานศึกษา วัด โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬได้พิจารณาในข่าวประชุมเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ณ ห้องประชุมภูท็อก ชั้นสอง ศาลากลาง จังหวัดบึงกาฬ มีมติเห็นชอบให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬสามารถตัดสินใจในการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนของสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ดังนี้ การเปิดการเรียนการสอนสถานศึกษาระหว่าง หนึ่ง กันยายน ถึง สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ ให้จัดการเรียนแบบออนไลน์เพื่อความปลอดภัยของครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนด้วยค่ะ สอง การเปิดเรียนของสถานศึกษาตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป ให้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบ ออนไซต์ หรือว่ารูปแบบอื่นที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา เพื่อความปลอดภัยของครู บุคลากร นักเรียน และก็ผู้ปกครองนะคะ ทั้งนี้การเปิดเทอมของแต่ละเขตพื้นที่การศึกษา เป็นอำนาจที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการได้เปิดช่องให้อำนาจที่สามารถดำเนินการได้ ในสถานการณ์ของการแพร่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ